ต่อกันที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะคะ ได้มอบถุงยังชีพให้กับผู้ป่วยสูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ในพื้นที่ชายแดนอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ กองบังคับการควบคุมที่สองกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด จัดกำลังพลร่วมกับผู้นำชุมชนในพื้นที่บ้านแก้งใหม่ หมู่ที่สี่ ตำบลสังคม อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายเข้ามอบสิ่งของอุปโภคบริโภค พร้อมถุงยังชีพให้แก่ผู้ป่วย ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง รวมถึงผู้สูงอายุ ในพื้นที่จำนวน สิบสอง รายค่ะ โดยได้พูดคุยสอบถามถึงความเป็นอยู่และอาการเจ็บป่วยด้วยความห่วงใย รวมไปถึงความต้องการให้การช่วยเหลือในเรื่องอื่นๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น อีกทั้งยังเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอีกด้วย ทั้งนี้ประชาชนมีความยินดีและขอบคุณที่หน่วยทหารได้ให้ความช่วยเหลือ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่น และรอยยิ้มของทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ